สวัสดีค่ะ เมโลดี้มาแล้ว วันนี้มีเรื่องราวที่น่าสนใจมาฝากค่ะ กับเรื่องราวของแก่เหงาเปย์ที่หลายคนอาจมองข้ามไป ยุคสมัยนี้โซเชียลมีเดียเข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันของเรามากขึ้น ทั้งแอปหาคู่กลุ่มหาเพื่อน หรือแม้แต่การเข้าสู่สังคม ผู้สูงอายุ ยิ่งแก่ยิ่งเหงายิ่งทำให้หลายคนตกเป็นเหยื่อของโรแมนซ์สแกม ยอมเปย์หมดหน้าตัก เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่เลยนะคะ เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าและมีรูปแบบการหลอกลวงที่ไม่ต่างจากเดิมเลยค่ะ ล่าสุดมีข่าว ผอ. AI หลอกให้รัก สาวใหญ่วัย 62 ปี จากข้อมูลของศูนย์บริหารรับแจ้งความออนไลน์ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ พบว่ามีคดีโรแมนซ์สแกมเกิดขึ้นถึง 3,323 คดี มูลค่าความเสียหายรวมกว่า 1,154 ล้านบาท รูปแบบของโรแมนซ์สแกมก็คือ การใช้จิตวิทยา สร้างความเชื่อใจหลอกให้รัก แล้วชวนลงทุน หรือหลอกให้กดลิงก์ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน ที่อันตราย เหยื่อส่วนใหญ่มักเป็นคนโสดหย่าร้าง หรือผู้สูงอายุที่อยู่คนเดียวหนุ่มสาว ที่โหยหารักแท้ พวกมิจฉาชีพจะเข้ามาแทรกซึมความเหงา หลอกให้หลงรัก แล้วค่อยหลอกให้โอนเงินค่ะ ที่น่าสนใจคือไฮบริดสแกม โดยหลอกให้ฝันหวานถึงการสร้างชีวิตร่วมกัน ชวนลงทุนในรูปแบบต่างๆ เช่น เทรดหุ้นเทรดทอง หรือสกุลเงินดิจิทัล ผ่านแอปพลิเคชันปลอม พลตำรวจตรีอมรชมเชยเลขาธิการคณะกรรมการการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์แห่งชาติ บอกว่าเรื่องโรแมนซ์สแกมเป็นเรื่องที่แก้ไขยาก เพราะเหยื่อมักจะหลงเชื่อไปแล้ว ล้านบาท กลุ่มผู้สูงอายุเป็นเป้าหมายหลัก เพราะส่วนใหญ่ยังไม่คุ้นเคยกับเทคโนโลยี ใช้ชีวิตคนเดียวมีเงินเก็บและติดโทรศัพท์มือถือ แก๊งมิจฉาชีพจะตามดูพฤติกรรมและเจาะข้อมูลเหยื่อ เรื่องแก่เหงาเปเป็นเรื่องใกล้ตัวนะคะ หลายคนยอมตกเป็นเหยื่อทั้งๆที่รู้ว่าโดนหลอก น่าติดตามจริงๆว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะหยุดยั้งความเสียหายที่พุ่งไม่หยุดนี้ได้อย่างไร